Alden นะครับเรียกได้ว่าเป็น deck น้องใหม่ไฟแรงครับที่มาอยู่ในชุด D-BT13 นั่นเองครับซึ่งเป็น deck ของพี่ชายเจนขีนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่มือเยอะมากๆแถมตี4 wave แล้วก็มีกิมมิคการเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยครับกับการเล่นกับ rear guard หรือการ์ดที่มีเกรดต่างกัน 3 ใบหรือมากกว่าในสนามนั่นเองนะครับถือว่าเฟี้ยวเงาะและก็ค่อนข้างจ้าบไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ผม recommend ให้กับมือใหม่มากๆเลยครับเพราะว่าเป็น deck ที่ tech ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับแต่ต้องอาศัยการซ้อมเยอะๆหน่อยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นะครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 109 แยก 1สำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Vanguard ภาษาญี่ปุ่นขำๆผมทิ้งรายละเอียดที่อยู่เบอร์โทรลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของ Alden กันเลยกันนะครับว่าจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับมาสู่ deck profile กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าใช้เซต Alden เลยนั่นเองครับ0 Alden นะครับ1 Alden 2 Alden แล้วก็3 Alden นั่นเองนะครับ1ถ้าโดนอะไรก็ได้ ride ทับนะครับก็โชว์การ์ดเกรดต่างกันจากบนมือ 3 ใบนะครับแล้วก็เปิด top 5 และ call เกรด1หรือต่ำกว่า1ใบลงช่อง rear guard ถ้า call ไม่ได้ก็ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard แล้วก็จากนั้นสับกองครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ call ไม่ได้อยู่แล้วครับก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัว boost 8,000 หรือตัวตี 8,000 ฟรีๆเลยนั่นเองนะครับส่วนเกรด2นะครับก็คือถ้าเกิดโดนตัวอะไรก็ได้ ride ทับครับโชว์การ์ดเกรดต่างกัน3ใบครับเปิด top 5ครับแล้วก็เลือก call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า1ใบลงช่อง rear guard ถ้าเกิด call ไม่ได้นะครับก็ call มันลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น ride line แบบ budget นะครับก็ถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับส่วน Alden text main นะครับ CB1 soul blast 1ครับเลือกการ์ดจากบนมือ 1 ใบที่เป็นเกรด3หรือต่ำกว่านะครับ call ลงช่อง rear guard จากนั้นจั่ว2นะครับก็เรียกได้ว่า call จั่วนั่นเองครับถือว่าก็เฟี้ยวอยู่นะครับก็เทคต่อมาครับเมื่อมันตีครับถ้าเกิด rear guard ในสนามเรามีเกรดต่างกัน 3 ใบหรือมากกว่านะครับ soul blast 1ดีด rear guard ของเรา1ใบขึ้นมือนะครับจากนั้นเลือกการ์ดจากบนมือเรา2ใบนะครับที่มีเกรดผลรวมกับการ์ดที่ดีดลงมานะครับ call ลงมาไม่เกิน2ใบ call ลงแถวเดียวกันลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็น ride line ที่ทำให้ combo ตี4 wave ได้นะครับถือว่าเฟี้ยวเงาะอยู่นั่นเองนะครับสำหรับ ride line นี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือ Alden 3ใบนั่นเองครับซึ่งเทคแรกผมบอกไปแล้วครับก็เทคแรกในการ call การ์ดจากมือลงมาแล้วก็จั่ว2นะครับกับเทค2ก็คือตีแล้วก็ดีดแล้วก็ call การ์ด2ใบลงมาในแถวเดียวกันนั่นเองนะครับก็เหตุผลที่ผมใส่3ใบก็คือเอามา persona ride ล้วนๆนะครับเพราะว่ามันยืน van เป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็เทคจั่วของมันค่อนข้างเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับเอามา persona ให้มันตีแรงขึ้นนั่นแหละครับต่อมานะครับก็คือมังกรที่เป็นตัวแบก deck ของ Alden นั่นเองครับก็คือมังกรตัวนี้4ใบนั่นเองครับเทคง่ายๆเลยครับก็คือถ้าสมมติว่าเรามี unit ติดชื่อ Alden อยู่ในสนามครับไม่จำเป็นต้องเป็น van นะครับ rear ก็ได้นะครับการ์ดใบนี้ boost ได้นั่นเองนะครับกระเทคต่อมานะครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับเรานำ rear guard 1ใบนะครับที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้นะครับที่ไม่ใช่บันนะครับเอาเข้า soul ไปนะครับแล้วก็เลือก unit 1ใบของเรานะครับที่ติดชื่อ Alden นะครับตัวนั้นบวกเพิ่มอีก 10,000 จนจบ turn นะครับซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ที่ผมเอามาเล่นเจ้าตัวนี้ก็เอามา boost เป็นหลักอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นตัว boost 13,000 นะครับกับเทคในการ ปั๊มพลังให้ van เพิ่มอีก 10,000 ก็ถือว่าไม่เลวเหมือนกันนั่นเองครับเลยติดไว้ 4 ใบนั่นเองครับเป็นตัว key card สำคัญในการเล่น Alden เลยนั่นเองครับถ้าโจนไม่ขึ้นก็เตรียม GG Easy เลยนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือเจ้าเกรด2ที่เป็นตัวตีหลักของ Alden นะครับก็คือ Ermac 4 ใบนั่นเองครับเทคแรกของมันนะครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าเกิดเรามี unit ติดชื่อ Alden ในสนามครับใน turn นี้มันบวกเพิ่มอีก 5,000 แต่ถ้าเกิดมันลงมาจากความสามารถการ์ดครับจะบวกเพิ่มเป็น 15,000 แทน 5,000 นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดมันลงมาจากเทคความสามารถของการ Superior Call นะครับมันจะเป็นตัวตี 25 แทนตัวตี 15 เลยนั่นเองครับถือว่าโคตรจ้าบนั่นเองครับแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวตีตัวเดียวนะครับที่ตีโคตรแรงนะครับใน deck นี้นะครับถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันครับสำหรับ Ermac นะครับต่อมานะครับก็คือ Drilling Angel 3 ใบนั่นเองนะครับเข้าสู่ช่อง rear guard เลือกการ์ด1ใบจาก drop นะครับเข้า soul เปิด top 3 ใบนะครับแล้วเลือกการ์ด1ใบครับที่ชื่อเหมือนกับตัวที่เราเอาจาก drop เข้า soul ไปนะครับ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับก็ใส่มาเป็นตัวเติม soul เลยครับบูบอร์ดไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเองครับก็เลยติดไว้ 3 ใบนั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมติดไว้ 3 ใบนะครับเพราะว่า deck เนี้ย soul มันรีดเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับบาร์ไม่ได้ใช้นะครับแต่ soul มันใช้เยอะมากครับก็ใส่มาเพื่อเติม soul และเป็นตัวเติม soul ที่ง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือน้องหงาย dam 3ใบที่เคยใส่ให้กับแกมเกรสนั่นเองนะครับเทคง่ายๆครับเมื่อโจมตีโดยติด boost ถ้าเกิดเรามี dam คว่ำ3ใบหรือมากกว่าเอามันเข้า soul หงาย dam นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ช่วยคืน cost แห่งการเติม soul กับหงาย dam ได้นะครับแต่เงื่อนไขก็คือต้องติด boost กับ dam คว่ำ3ใบนั่นเองครับก็ถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่ทำ combo คู่กับ Alden ได้ดีไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับเลยติดไป3ใบนั่นเองนะครับเกรด1ใบต่อมาครับหลายๆคนอาจจะ what the fuck นะว่าทำไมผมใส่มานะครับก็คือน้องคนนี้ของโซไลรอน4ใบนั่นเองครับคือเหตุผลที่ผมใส่มาครับเอามาใช้กับ text full stop ก็คือครึ่งของ text card นั่นเองครับก็คือเมื่อมี unit ลงมาในช่อง rear guard นะครับก็ CB1 จั่วการ์ด1ใบครับเอามาใช้แค่นั้นเลยครับส่วนไอเทคที่ว่าบอกว่าถ้าเกิดมี van เป็นโซไลรอนนะครับบวกเพิ่มอีก 5,000 อันนี้ไม่ได้ใช้เลยนั่นเองนะครับคือข้อดีของตัวนี้ที่ดีกว่าตัวของ Dragon T เหลืองนะครับก็คือ Dragon T เหลืองต้องมาครับ call คอลัมน์เดียวกันใช่ครับแต่ไอตัวเนี้ยขอให้มันยืนมาโง่ๆนะครับเห็นตัวอะไรลงมานั่นเองครับก็กด CB1 จั่วได้เลยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างดีมากๆครับเป็น Double R คุณภาพที่เจ๋งมากๆนะครับสำหรับใบนี้ครับก็เลยติดไว้ 4 ใบนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือน้องคนนี้นั่นเองครับหลายๆคนไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าผมใส่เพราะว่าอวยน้องล้วนๆเลยครับกับฟิลอนนั่นเองครับเทคง่ายๆครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ unit นี้บวกเพิ่ม 2,000จนจบ turn เป็นตัวตีหมื่นนะครับถ้าสมมติว่าในสนามเรามี unit ติดชื่อ Alden นะครับทิ้งมือ1หงาย dam นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เป็นตัวคืน cost ของ deck Alden นะครับเพราะว่า deck Alden มือมันเยอะอยู่แล้วนั่นเองครับแล้วก็เป็นตัวแห่ต้นเกมอย่างตัวตีหมื่นด้วยนะครับก็ถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็เลยติดไว้3ใบครับกับอีกหนึ่งใบครับที่ผมติดไว้เผื่อไว้นะครับก็คือน้องโตปัส1ใบนั่นเองครับเทคง่ายๆครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard หรือช่อง Guardian Circle นะครับทำการ move การ์ดใน ride deck ของเรานะครับจาก soul หรือ drop นะครับ2ใบกลับเข้า ride deck ในสภาพหงายแล้วก็กดเทคตามที่มันอยู่ในช่องนั้นนั่นเองครับถ้าเกิด call ลงช่อง rear guard นะครับก็คือเปิด top การ์ด5ใบ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van นะครับ call ลงช่อง rear guard แต่ถ้าเกิด call นอกเหนือจากช่วง main phase ต้อง call ในสภาพ rest ครับกับ text ช่อง guardian ครับก็คือ shield บวกเพิ่ม 15,000เป็น shield 20,000นั่นแหละครับต่อมานะครับก็คือ PG ไม่ทิ้งมือ 3 ใบนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian เลือก unit 1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ถ้ามือเรามี 2 ใบหรือมากกว่าเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับสมมติว่าเรามี PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้แล้วเอา PG ใบนี้ไปกาดเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับ Elementaria Sanctitude นั่นเองครับถ้า vanguard อีกฝ่ายมีสัญลักษณ์ Triple Drive นะครับหรือมีความสามารถ Triple Drive เราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order นี้นั่นเองครับก็คือถ้าสมมติว่า vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือต่ำกว่าเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle นะครับซึ่งแน่นอนว่าการ์ดใบนี้เป็น PG Tip Blitz Order ที่เอามากันพวกของการ์ดจากมือขอ2ใบห้าม Sentinel ห้ามเกรดนั่นเกรดนี่การ์ดนั่นเองนะครับก็ติดไว้1ใบนะครับเพราะว่า deck นี้ไม่ใช่ deck เกรด4นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือ Regalis Peace นะครับซึ่งผมติดไว้1ใบเป็น Gracious Gardale นะครับก็ถ้าสมมติว่า vanguard เราเป็นเกรด3แล้วเราไม่ได้ ride ใน turn นี้หรือไม่ได้ activate Persona Ride ใน turn นี้เราร่ายการ์ดใบนี้เพื่อ activate Persona Ride ได้นั่นเองครับถึงแม้ว่า deck นี้จะมีมือเยอะนะครับแล้วก็ตี4 wave นะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ตีเบาๆนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ายิ่งมี Persona Ride เยอะเท่าไหร่ก็ช่วยทำให้ deck นี้ตีแรงขึ้นนะครับเลยติด Gracious Gardale ไว้1ใบนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของ trigger นะครับได้แก่เจ้า Eidos Pharaoh นะครับ Over Trigger ฟ้าในตำนานของเรานั่นเองครับที่เมื่อเราได้เช็คเจอนะครับเลือกการ์ดจาก drop 1ใบขึ้นมือจากนั้นเลือก unit 1ใบบวก1 cri นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Over Trigger ที่ค่อนข้าง basic แต่ก็เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับ cri ยัสโซ2ใบเมื่อ boost เสร็จยัสโซเลือกตัว1บวก2,000นะครับติดไว้เฉยๆนะครับ cri วานิลา4ใบครับเป็น cri 8นะครับ front 3ใบนะครับก็ถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่า shield บวกเพิ่มอีก5,000เป็น shield 20,000 แล้วก็ฮิววานิลาอีก4ใบนั่นเองนะครับด้วยความที่ deck Alden มือมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมมองว่าใส่ draw ไป deck จะทำให้เอาไวขึ้นนะครับก็เลยใส่ front แทนนั่นเองซึ่งนั่นครับก็คือ core trigger ของ deck Alden นั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือ deck profile ของ Alden นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดู combo การเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับมาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับด้วยความที่ Alden นะครับแม่เอาจริงๆนะครับถ้าพูดถึงในสู้ใน meta นี่ก็ค่อนข้างสู้ยากนะครับแต่ว่าในเคสนี้ครับผมขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับก็เจอกันหนึ่งใบครับได้น้องทบปุสมานั่นเองนะครับก็ ทิ้งน้องฟิลอนไปก็ได้ครับทิ้งฟิลอนไปนั่นเองนะครับแล้วก็ ride เป็นเกรด1ครับ ซึ่งทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ก็รับ dam ไปนั่นเองครับ1ครับเชื้อคีนั่นเองนะครับเจอกันหนึ่งใบ ทิ้งฮิวครับ ride เป็นเกรด2ครับกด skill เกรด2ครับโชว์การ์ดเกรดต่างกัน3ใบครับโชว์เกรด3เกรด2แล้วก็เกรด1เปิด top การ์ด5ใบครับและ call การ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าลงมาได้แม่ มี PG นะครับแต่ว่าผมเลือกไม่ call ดีกว่าแล้วก็สับกองไปครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิด call ไม่ได้นะครับเกรด1นะครับก็จะกระดึบลงมานั่นเองนะครับ เกรด1อยู่ดิ โอเค จากนั้นนะครับ call Dueling Angel แล้วกันเติม soul ซะหน่อยนะครับปูบอร์ดด้วยฟึบเอามาแห่นะครับยัสโซเปิด top การ์ด3ใบเจอฟีลอนไหมไม่เจอครับเสียดายโชคร้ายไปหน่อยสับกองครับสับกอง จากนั้นครับก็ battle เลยนั่นเองครับ10,000 van นะครับแล้วก็18 van ได้คีนะครับก็ all van ไปเลยนั่นเองนะครับจากนี้ครับก็กาดสักหน่อยนะครับปล่อยสักหน่อยนะครับแล้วก็ stand and draw มือมี3 2ใบมี1นะครับก็ทิ้งมังกรไปครับแล้วก็ ride เป็น Alden กด skill เกรด2ครับโชว์การ์ดเกรดต่างกัน3ใบครับก็1 2 3นะครับก็1 3 2เปิด top 5 call เกรด2มาได้1ใบนะครับหรือต่ำกว่า แม่แน่นอนว่ามีเออร์แม็กซ์นะครับกับฟิลอน ในเคสนี้เราต้องการ rear ที่มีเกรดต่างกันซึ่งเดี๋ยวเราก็ call มังกรมาได้อยู่แล้ว call ฟิลอนมาก็ได้ครับ ชึบ call ฟิลอนมาแล้วก็สับกล่อง จากนั้นครับกด Text Alden นะครับ CB1 Soul Blast 1 Soul Blast เป็นใน ride deck ก็ได้ call การ์ดหนึ่งใบครับ ซึ่ง priority นะครับ ถ้าเรามีใบเนี้ยบังคับให้ call ใบนี้เลยง่ายกว่านั่นเองครับ call มังกรลงมา จากนั้นจั่ว2จาก Text Alden ครับ ฟึบฟึบ อู้มือไม่แย่ มือไม่แย่ ถ้างั้นเรา call ใบนี้มาเลยนั่นเองนะครับ ก็ battle เลยฟิลอนนะครับเมื่อลงมานะครับก็บวก 2,000 นะครับ ถ้าเกิดได้ Alden ก็ทิ้ง1 counter charge ได้นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าเราไม่ต้องหงาย dam นะครับ ตอนนี้ dam ยังเหลือเฟือนะครับ ก็ตีเลย เทคมังกร boost ได้นะครับ จับตีอยู่ที่ 23,000 ตีใส่ vanguard ครับ ตีเสร็จเทคมังกรฟิลอนเข้า soul ชี้ตัวหนึ่งบวกหมื่นนะครับ เลือกชี้ให้ Alden อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ชึบ จากนั้นครับ Alden ตี skill Alden ครับ ถ้าในสนามเรานะครับมี rear guard เกรดต่างกันนะครับ3ใบนะครับ 3 2 1 นะครับ ก็ condition ติดแล้ว Soul Blast ครับแม่ Soul Blast ตัวเกรด2ไป ดีดขึ้นมือชึบ call การ์ดที่มีผลรวมเท่ากันนั่นเองนะครับ ซึ่งในเคสนี้ เราสามารถ call อย่างนี้ได้นะครับ ก็คือ Ermax แล้วก็โทปัสมาก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในเคสนี้ครับผมว่าเก็บโทปัสไว้ดีกว่าครับโทปัสมันเอาประกาศได้นั่นเองนะครับ ก็ call แค่ Ermax มาตัวเดียว Ermax ลงมานะครับ มันจะบวกเพิ่ม 5,000 นะครับ ถ้า van ติด Alden แต่ถ้าลงมาจาก text การ์ดมันจะบวก 15,000 แทนตี 25 นั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้กด text ครับ CB1 จั่วการ์ด1ใบนั่นเองนะครับ2ได้อึช PG อึช Alden นะครับบอร์ด Ermax ตีนะครับอยู่ที่ 25 Dealing Angel ตีอยู่ที่ 18 นะครับ แล้วก็จบ turn นะครับ ก็มือกลับมาเยอะแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็เอชเอคินะครับกาสักหน่อยครับปา PG ไปนั่นเองครับ PG ทิ้งคิไปครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งน้องโตปุสไปนั่นเองครับ น้องโตปุสเอา ride deck 2ใบกลับในสภาพหงายครับ ชิวเป็น 20,000 นะครับฟึบจากนั้นครับ stand and draw Persona ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าบวกเพิ่มอีก 10,000 ครับ จากนั้นครับเรากด Text Alden อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ CB1 Soul Blast 1 Soul Blast ฟิลอนไปนั่นเองนะครับ call มา1ใบครับ call มังกรแน่นอนแล้ว แล้วจั่วการ์ด2ใบ ชุบเอ้ย ไม่แย่ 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 จากนั้นก็ battle เลยนั่นเองครับ แน่นอนว่า Max นะครับ จะตีอยู่ที่ 20 33 ครับ skill มังกรจวบเข้า soul Alden บวกเพิ่มอีกหมื่นนะครับ จากนั้นครับ Alden ตีครับ ในสนามเรามี นี่ 3 2 1 ครับ condition ติดครับ Soul Blast 1 Soul Blast เอาเด Soul Blast Max ไปก็ได้ครับ เผื่อเอามาใช้เป็น cost ของ Dueling ดีดครับ call มาได้ 2 ใบครับ call ตัวไง dam call ตัวจั่วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับในเคสนี้เราจะ call ตัวจั่วก่อนแล้วค่อยหงาย dam ก็ได้แต่ในเคสนี้ผมมีตัวจั่วอยู่แล้วไงก็คือ call แค่ตัวเดียวก็พอ skill ตัวจั่วครับ CB1 จั่วการ์ด1ใบครับแล้วก็ battle เลยนั่นเองครับ2 drive มังกร front ครับแถวหน้าบวกหมื่นเฮ้ยโชคดีโชคดีชุบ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 จากนั้นตีเลยครับค่านี้จะตีอยู่ที่38นะครับแล้วก็หลายคนน่าจะรู้เทคตัวนี้ดีถ้า dam คว่ำ3ใบหรือมากกว่าแล้วติด boost นะครับเข้าโซ่หงาย dam นี่ก็ตีอยู่ที่38นั่นเองนะครับก็นี่แหละครับก็คือวิธีการเล่น Alden นะครับก็คือเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างเหมาะกับมือใหม่นะครับเพราะว่า skill ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนขนาดนั้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ deck profile ของ Alden นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ค่อนข้างเหมาะกับมือใหม่มากๆครับเพราะว่าเล่นง่ายครับแต่ว่าค่อนข้างอาศัยการซ้อมนิดนึงนะครับแถมมือเยอะสุดๆเลยนะครับแถมตี4 wave อีกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็อยู่ที่การตีที่มันค่อนข้างเบาสักนิดนึงครับ ตีแรงสุดรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึงเฉียดเฉียด 40,000 นะครับซึ่งแน่นอนว่า deck ใน patch นี้ครับก็คือ patch ของ d-bt13 เนี่ยค่อนข้างจะตีแรงกว่านั้นค่อนข้างมากนะครับซึ่งก็ถือแล้วกันนะครับเป็น deck ที่เหมาะกับสาย casual นะครับเล่นขำๆนั่นเองครับแล้วก็เป็น deck ที่เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยครับเพราะว่า deck นี้มือเยอะตี4 wave กับ tech ค่อนข้างไม่ค่อยซับซ้อนแต่ก็ต้องอาศัยการซ้อมนะครับกับกิมมิคที่น่าสนใจมากๆกับการเล่นกับการ์ดที่มีเกรดต่างกัน3ใบหรือมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe Store นะครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง109แยก1ครับสำหรับใครที่จะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Vanguard ภาษาญี่ปุ่นขำๆนะครับผมทิ้งรายละเอียดที่อยู่เบอร์โทรลิงก์เพจ Facebook ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย